ຫຼາຍຄົນຊ່ວຍກັນໄດ້ຕົວນີ້. ถูกใช่ ອຶບ ອຶບ ອຶບ. ກໍໄດ້ຂຶ້ນມານຳໜ້າເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ. ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງເມືອງໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງ ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊ ไจเกินร้อย ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງໆ ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລົມແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແວະວຽນເຂົ້າມາອັບເດດທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງຊາຍຫຼ້າເພິ່ນເນາະ ເທພື້ນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກນຳເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາສາຍແດ່ມື້ນີ້ ເພາະວ່າທາງບ່າວວຽງເອງນັ້ນ ມັນລົມແຮງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເລີຍແລ່ນລົດໄວບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນລົມແຮງ ລົມມາດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນຳທາງແຮງອັນນັ້ນ. ອັນນີ້ຄືວ່າ ນັ້ນມື້ເຊົ້ານີ້ ໂອ້ ໜາວແຮງ ທັງລົມທັງໜາວ. ໂອເຄ ດຽວໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄປ. ບັນຍາກາດຮອບສາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາທາງນີ້ ສະບາຍດີເດີນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຂົ້າໄປຍ້າຍໃສ່ຫຼາຍເຕີບຫຼືບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ຫາໄດ້ກ່ອງໜຶ່ງ.
ອໍ
ກ່ອງທີສອງ
ກ່ອງໜຶ່ງ ກ່ອງສອງ. ຊາຍພໍຢູ່ບໍ່ຊາຍນີ້? ຮະ ອໍ ເຂົ້າໄດ້ຕົວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍ ຍັງເທົ່ານີ້ເນາະ. ພໍຢູ່ດອກຊະ. ມັນຍັງທາງລັດເດີບັດນີ້.
ໂດຍ.
ນີ້ນີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເບິດ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີລຸງ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ເອົາແຮ່ໃໝ່ເລີຍ.
ອໍ ยังเหลือแต่ห้องนี่เนาะ ข้างในเอาเข้าไปเบิดแล้ว จักชอบนี่ดูกองหนึ่ง
หาสอบ
กองละ5 ศอก
กองสี่กองหาสอบกองมันใหญ่เอาหา
โอ้ มันอยู่โถงมันเลยเนาะ ห้องนี้ ห้องนี้นี่แม่น3 ศอกบ่ดุง เออบ่ทันนะคำว่าเครื่องเดียวเพื่อมันหลายกอง
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วน้องกึ่งกี้มาแล้ว เออเดี๋ยวโดดเนาะสองเครื่องเลย เป็นซบลงไว้เลยตัวนี้
ไว้ตำรวจเป็นสายโหด
เป็นซบลงเลยพี่น้องเนาะตัวนี้ ติ๊กลงไว้ให้ก็
จักล้อต่อกองอย่างเงี้ย
กล่องหนึ่ง12สองกล่อง24
เฮ็ด เป็นน้องไม้เนาะพี่น้อง
เอาบ่ มาเรียบร้อย ยิกลงไปทุกเรื่องเลย
สิไปเข้าห้องนั่นบ่บัด เข้าห้องในก่อน
บาทมันเบิ่งห้องตอนนั้นก็ได้แล้ว
ครับ
ได้แล้วบ่ห้อง
ได้เรียบร้อยแล้ว เพิ่มปากจะบ่
คนและคนช่วยกันได้คนนะเข้าไปตีช่วยกัน
คอยถามได้บอกมันจะเจ้า ไอ้บ่
ของหลายตกไปก่อน
คอยมาพร้อมตลอด ตลอดเวลา ตกเลยบ่ ตามไปสั่นบ่เนาะ
มันยังโยมลงอยู่บ่ มันถึกน้ำเนาะ
เห็นพัน แล้วเขาปาดปูนจริงๆสบาย
อืม
ยกใครเป็นผู้จกต่ออีกอะ
อืม
เอาแล้วอ่ะ
เออใครจกได้จกชายกับพันนั้นก็
เอาเลย
อืม
เออถอยหลังต่ำเลย
เอาเลยเฮ็ด
อึบ เอา
ยก
เออลืมสบายดี
อะไร
สบายดีเด้อ
พี่
เข้าไปกว่าห้องตา
โดย ที่ว่ายังบ่ได้มานะคือจะม้อยจะมีอยู่
จะห้อยแล้วหมดกล่อง
โอ้
ไปเข้าห้องน้ำเด้
โอ้ไปเข้าห้องน้ำโดย
ไปให้น้องจกตา เพิ่นอยู่แผนกจกมานี่ค่ะ
อ๋อเป็นแผนกโจ๊กเจ้าเนาะ
แม่น
น้องจ้อยเป็นแผนกคนดิ
แผนกคนน้องจอยกับน้องด่างซอยกัน
อืม
คุยดังคอยดำ
<laughs> เกือบถือหัวแม่
เกือบรถยกได้
โอ้ยน้องจ้อย เข้าไป ตีกองนั่นกับตัวสองคนสามคนมันนั่นจังสิแพ้มา น้ำได้ครับ ยอง
ห้าอะไร
เต็มแล้วจ้ะ ฮะ เต็ม ห้าก็ได้สาม สี่หลอดนี้ มันรอหาเด้อเป็น
เต็มง่ายแล้ว นะ เขาเห็ดหลายเห็ดกองใหญ่ๆมาเนี่ยจักสูบน้ำรถสูบขึ้นมา แค่ก็เดียว <laughs> จักสูบน้ำหลูดขึ้นมาใช่รถ อันเดียวต้องเปิดไหล หลายกองเนี่ยมันใหญ่ งานใหญ่ได้เด้นี่ กำลังเอาไปลงเนาะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังมาน้ำไว้ แต่ว่าทางเฮือน น้อง ถ้วยทองคือว่า หยุดไปเหมือนพี่น้องเลย เพราะว่าทางเพิ่นมา เฮ็ดตัวนี้ช่วยกันก่อนเพราะว่างานเทพื้นมันก็สิ โดนแน่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ น้องๆเท หอบพี่น้องยังเหลือแต่ คานที่ ตัวกั้นกลางนี่ชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าไวเติบอยู่พี่น้องเอ้ยนะน้องๆเพิ่นเฮ็ดก็ถือว่าไวเติบอยู่ ว่ากันเนาะพี่น้อง FC เบิ่งชมเพราะว่า ชุมน้องๆก็ถ่ายคือกันพี่น้องเนาะถ่ายอัปเดตลงให้เบิ่งคือกัน เบิ่งไปเรื่อยๆแต่เฮของน้อง ถ้วยทองนี่เบิดแล้วนะก็สิไปเอาน้ำของน้อง สาลาพุ่นแหละมาเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ใส่ เดี๋ยว รอไป
คนไรมันคุมอยู่นั่นคือของคนเดียว
ปูนตัวนี้บ่ย่อไปพุ่นว่าจังหน่อยน้ำไหลมาพี่เด้น น้ำมันไหลเลย น้ำมันเริ่มไหลมาพี่เลย
มาท้อง ปูนก็แล้วกัน
นี่เอาปูนตัวนี้ไปน้ำมันไหลมาพี่เลย
โอ้สองแป้นแล้ว
เอาไปพุ่นด้วย
สองแป้นแล้วเขา เราอะ น้ำ น้ำไง เอาไปไม่ได้
ผู้เอาไปผู้น้ำมันไหลออกมาทางนี้ ท้องสอบ
ทำที่เขาพี่เลยเอาไปคนเก่าเขา
ไปพุ่นน่ะ ถูกทางนั้นยองนะน้องสวยทาง เอาน้ำพดดิน้อง ลาเอาน้ำเขาพดดิมันผืดพอได้ ให้มันฉีดแล้วแล้วเขาจังตีง่าย ในไรมันก็ขังไว้อยู่แล้ว
เอาส่งเขามาผสมตัวแล้ว ถ้าโจ๊กทำไม
อึ๊บ ฟ้าเห็ดบาทเดียวเลย
ปูนของเราเลยนะ ปูนนั่งสอบขึ้นอยู่ลูกครับสอบผสมเข้ามา กินบ่ โจ๊กเข้าไปโจ๊ก
ไปยอง ยองช่วยกัน หลายคน งานหนักได้ตุนต้องหลายคนได้ตุน
ไปเลย
หลายคนช่วยกันได้ตุน ถูกใช่ อึบ อึบ อึบ
คอยเด้อคอยเด้อ คอยเด้อ คอยเด้อ
ก็เล็กขึ้นมาน้ำหน้าเนาะ
โทษได้น้องไม่ได้โทษดูมาก่อน
อาสายางออก
คิด ก็ได้
คิดก่อนหรอ เอาไปพุ่นก็ได้น้องถ้วยเอาไปกองนะ นี่ ไปเลย สายบ่ถึงบ่ ให้เพิ่นปิดก่อนคำนั้นก็
เปิดเปิด
อึ๊บ แต่ว่ามันกั้นนั่นแหละพี่น้อง เลยง่าย หลายคนช่วยกัน คนละเล็กคนละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตกใจเบิด <laughs> รถเพิ่นมาถกแห่ถกชายอยู่นี้ซะ
ปาดพอกันมันปาดมา
ปึ๊บ
มีแรงมากมีแรงมากกว่ามาทำงาน ส่งแล้วออกมา
รถออกมา
คนละแสนคนแรงแสน คนแล้ว
มันช่วยปาด
แล้ว
คือไม่สร้างจ้อยนี่ปะ ฮะ <laughs> ไม่สร้างง่ายจ้อย <laughs> เห็นปะ เอาให้มอบให้เพิ่นเด้อห้องหนึงเด้อมื้อนี้เด้อ มอบให้เพิ่นห้องหนึงปาดฮะ เอาห้องนอนนอกพุ่นก็ได้ <laughs> ห้องตัวห้องนอนห้องนอกพุ่นก็ได้เอ้ารถแห่ทรายเพิ่นมาเด้อน้องจ้อย โอ้
บอกละ ได้แล้ว
อาจารย์คุณช่วยช่วยช่วยอาจารย์คุณเอาเลย พี่ก้อนพี่ก้อนเลย ช่วยตลอดแหละ
ไปชนะก็
เอาเราพอ เราต้องใช้คนแห้งเนี่ย
นั่นแหละ
อาจารย์พูดมา
โอ้น้ำไหลออกในอัดแน่ตัวน่ะ คือว่าสิยองตัวนั้นได้บ่
ได้ไหม
นั่งตัวนี้เลยนั่งเห่บ่มา
ได้
อ๋อ
ตีเนี่ยตีเอาจังไหนตีใส่บนวงกบอ่ะ
ฮะ
ตีเอาจังไหนตีเอาตั้ง
เข้าไปหัวหน้า เข้าไป
มา
<laughs> สบายดี FC ก่อน
โอ้เนาะโดยสบายดีโอ้
ฮัลโหลมา
โอ้ อยากว่าลอยหยอกเมียนะตัวลัดถ่าเพิ่นอยู่ทางนั้นเนาะ
ฮะ โอ้เอิ้นมาดีนี่นะ
เอาคนขึ้นก่อนเพิ่นว่าเอิ้นเอาคนขึ้นก่อนเพิ่นว่า
ชุดมาได้ใช้บ่ได้ใช้ชุด ผู้ช่วยหาชุดให้แน่
ฮะ
ขอชุดแน่จักบาท
ชุดยัง
จุดลงตก
คือน้องตม
ก็เอาชุดลง
เอากเอาน้ำน้องถ้วยเลยแล้วชุดกะ
คิดว่าเอิ้นยังคิดลงเอิ้นมาลงตก
<laughs>
ช่วยหมดลายกองเดียวกับเวีย
โอ้ยเบิ่งกว่าใช้จนเบิดเพิ่นเฮ็ด ใช้จนเบิดกองหนึงผู้ช่วยจกเป็นผู้จกแผนกจกอย่างเดียว
ว่ายกมือให้ไปเลยก่อน
อ่า
เนาะเอาไป แทบก้อยบ่เวียง
<laughs> พอนะ แม่นแถมก้อยน้ำ
โอ้ ยคิดว่าอย่างคิดว่าเอิ้นมา
อืม
เอิ้นมาซอยอยู่พี่ มา ใช้คือกัน
น้องจ้อยดมบ่เกิบ น้องจ้อยไปสิตีกองนี้
มาเนี่ย
เฮ้ยนี่
บ่
เอาเลย
บ่ยากบ่ยาก แต่งล่างก่อน
เต็งล่างบ่
โอ้ข้าก็ใส่มาแล้วหลายคนก็ได้คน
โอ้
ใส่เนาะ
อะไรล่ะมันใหญ่
ตีท่าแล้วมันเหิงเกือบหลายกองนะ น้องจ้อยกำลังห่าว น้องจ้อยกำลังห่าวเลย เลย ดึงขึ้นเทิงหัวปูนตัวนี้ ดึงกวดไปใส่กัน อ๋อลมแท้นี่ ลมมาดีพี่น้อง ยังบ่พอบ่ชายแห่ชายให้จักล้อนั่น
สี่ได้ เออรอดละ 12
12ล้อ
อีกรอบหนึ่ง
ใส่อีกล้อนึง โอ้
ไม่ชอบไม่ได้เลย
<laughs>
ยังไม่เห็นจะผิดอะไรบ่
กำลังห่าวเด้ กำลังอันนั้นเด้ มีแต่ว่ารถ
เนี่ย
นี่
เทพื้นกับนั่นเพิ่นครับตอนนี้กระเทงกว่านี้
บ่
เข้าสองคนก็ค่อยเลย
แต่
สองคนเลยคนอื่นบ่ปล่อยคนเลย
<laughs> คนเองเลยเนาะ อันนี้รถเฮซ้ายคนมาทันนะชื่อนาน เฮซ้ายคนมาทันเพิ่นนะชื่อ
เราเห็ดบ่ต้องห่วงมันเลย ดึงสุดยอดเลย จอดแล้วเตะอีกเลย จอดแล้วเตะอีกแล้ว
อ๋อลมแท้นี่ โอ้โหพี่น้องเอ้ย กันว่าอยู่ในได้นี่ ผัดปูนพุ่นคือว่านั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวอัน แล้วเดี๋ยวเฮาสิเข้ามาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องน้อยน้องๆเพิ่นตีปูนตีหยังก่อนไปลงคลิปให้แม่ๆ FC เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ฝากนำกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งได้หนึ่งแชร์พี่น้องเอ้ยฝากเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ จังได๋ก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน คลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ